ไปพี่น้องตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นกะ มาปฏิบัติงานแล้วเนาะ ผู้แลอยู่ทางหน้าผู้แลพี่น้องเลย ว้า แดดฮ้อนแห้งพี่น้อง เหงื่อไหลเต็มเลยเนาะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลำพรเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะตอนนี้พรก็ยังอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มา อ่ามื้อนี้มาหน้าเนาะมื้อนี้สิมาดนแน่พี่น้องเอ้ยก็เลยว่า อ่าอัดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะกับมื้อนี้ก็มีเวียก อ่าอยู่หน้าแน่เนาะพอดีมีเจ้าหน้าที่เพิ่นสิมา อ่าแทกหน้าให้เนาะเพราะว่าแบ่งหน้ากันกับอ้าย แบ่งกันเฮ็ดแบ่งกันสร้างพี่น้องเอ้ยพ่อแม่ก็มีหน้าบ่หลายเนาะก็แบ่งให้ลูก พอได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้ากินข้าวเนาะ ตอนนี้สาวลำพรก็มาเบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยเนาะอ่าตอนนี้ก็สิพา อ่าพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องอยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อเนาะท่านใดที่ว่า อ่า อยากเบิ่งธรรมชาติเนาะก็ อ่าติดตามไปนำกันเนาะ ไปพี่น้องตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ มาปฏิบัติงานแล้วเนาะ ผู้แลอยู่ทางหน้าผู้แลพี่น้องเลย ว้า แดดฮ้อนแห้งพี่น้อง เหงื่อไหลเต็มเลยเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวอนุญาตเปิดกล้องหลังให้พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเลย อยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ว้าแดดฮ้อนแห้งพี่น้อง มืนตาจนสิบ่อยากได้เนาะ ตอนนี้ก็สิพาเพิ่นนำไปเบิ่ง พื้นที่สะก่อนพี่น้องเลย ว้าโธ่เจ้าหน้าที่เพิ่นแบบ ย่างไวแห้งเนาะ เอาหันขนาดเลย อันนี้ก็เป็นคันหนองสะ โอ้มาบัดนี้ต่างเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลุงเพิ่นมาปลูกอ่ามันใส่ ปลูกมันเนาะ ห่อนแห้งซ้ำปลูกมันกับพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่ามันสิยังหรือบ่เนาะ บ่มีน้ำ บ่มีน้ำหดเนาะ ไปตอนนี้เราก็ตามไป เบิ่งชมบรรยากาศนำกันพี่น้องเอ้ย เลยเนาะทุ่งไร่ทุ่งนาสาวลำพรก็ได้ อันนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อเนาะ จักหน่อยพี่น้องสิว่าบ่เห็นสาวลำพรเนาะ ถ่าย กิจวัตรประจำวันของ สาวลำพรเองพี่น้องเอ้ย พอได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะกับบ่ได้ว่า มาอวดทงไห้ทงหน้าเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นนาที่ว่าพ่อแม่เพิ่นแบ่งให้ลูกเนาะ สาวลำพรก็มีพี่น้องนำกันสองคนพี่น้องเลย ก็มีอ้ายคนหนึ่งแหละก็สาวลำพรเองเนาะ ยังหนึ่งซ้ายหนึ่งเนาะว่าซั่นจ้ะ ต่างคนกับต่างสั่งครอบครัวแล้วเนาะพ่อแม่เพิ่นก็เลยว่า อ่าแบ่งที่ดินให้ ให้ปลูกสร้างเอาเองแล้วก็ อ่าเฮ็ดให้เฮ็ดนากินข้าวว่าซั่นจ้ะพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละเนาะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ย่างก่อนเลย โอ้เป็นตาอยากแกงหน่อไม้อันนี้พี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะ แกงหน่อไม้เพิ่นเรียกว่าแกงหน่อไม้ยอดแกงหน่อไม้ อ่าอ่อนๆเนาะ แกงหน่อไม้อ่อนๆ ส่วนหลาย เพิ่นก็สิพากัน ทางเนาะ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะทางให้ ทางให้ อ่าปลูกมันส่วงนี้เนาะ ทางให้ปลูกมันปลูกสาลี ปลูกหมักโม่หมักแตงเนาะส่วนหลายจะเฮ็ดให้พี่น้องเลย ส่วงนี้คือเฮ็ดให้เนาะ ยังบ่ทันได้ฮอดยามนา คาดว่าฮอดยามนาก็หันหน้าเข้าสู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอีกพี่น้องเลย นี่แหละเนาะอ่าวิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮา อันนี้ก็เป็นห้อง อ่าที่ว่าเฮ็ดต้นเฮ็ดลีแต่ละปีเนาะอ่าเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน พอสาวลำพรเพิ่นสิมาเฮ็ดต้นเฮ็ดลีพี่น้องเอ้ย นี่เลยเนาะบอนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดต้นเฮ็ดลี ก็พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ละปีเนาะกินกุ้งกินซิวหั่นแหละ ไปพี่น้องเอ้ย สาแห้งเลยเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นไปไกลแหละ ตอนนี้บ่ทันเลยพี่น้อง โอเคเนาะเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศรอบๆอีก อ่าเทื่อหนึ่งให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวไปฮอดสุด อ่าแดนพุ่นก่อนพี่น้องเลยพุ่นเลยเนาะไกลไกลเติบเนาะ เนี่ยเห็นหน่อยหนึ่งพี่น้องเลยแดดกายแห้งขนาดเลยเนาะ ใต้ต้นเจ้าหน้าที่เพิ่น พุ่นเลยเนาะผู้แทกก็อยู่พุ่นเลยพี่น้องเลยแนมเห็นหน่อยหนึ่ง แสงแดดกาแห้งอะไร ไปพี่น้องเลยเฮากะย่างต่อเนาะ เขตแดน บัดนี้ก็สิได้แบ่งอ่าเป็นสองเป็นสองปากเนาะเป็นสอง อ่าสองตอน อ่ามากำเมืองนี้ซะก่อนเนาะ มากำเมืองนี้ขึ้นไปเทิงสุดพุ่นเลยพี่น้องเลยสุดพุ่นเลยเนาะสุดบอนที่ว่า อ่ามีป่าไม้อีหยังอยู่เทิงที่ว่า สารพรไทยมักไทยให้เบิ่งหั่นแหละก็เป็นตอนของอ้ายเนาะ อ่าแล้วมาฟังเมืองนี้เนาะ มาฟังเมืองนี้ก็เป็นอ่าตอนเป็นไหนาเนาะ อ่าสุดกดไปฮอตเทิงคือกันก็เป็นของสาวลำพรเนาะ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่ค่อยสบายปานใดเด้อพี่น้องเนาะก็จำเป็นเพราะว่าบ่มีคนมา พ่อแม่เพิ่นก็ บ่ว่างเนาะแม่เพิ่นก็ไปเวียก ทั้งอ้ายก็ไปเวียก ทั้งเอ้ยไผ่ก็ อ่าค่าร้านน้อยเนาะ ก็เลยว่า บ่สบายก็ได้มาลุยเองเนาะ ก็เสียงก็สิเป็นสีแหบๆในเด้อพี่น้องเอ้ย บ่สบายได้สองสามมื้อแล้ว ทางอ่าบอลันเพิ่นกับบ่ได้อยู่เนาะเพิ่นก็ลงไปกรุงเทพ ก็ฝากไปติดตามเพิ่นในเด้อพี่น้องเอ้ยบอลันเมืองคงเซโดนเนาะ อ่าพิมพ์เป็นภาษาไทยพี่น้องเอ้ยฝากไปติดตามเพิ่นแด่เนาะเพิ่นก็บ่ค่อยลงคลิปปานใดแต่ก็ อ่ามักมักเฮ็ด YouTube คือกันเนาะ มักสื่อคือกัน ไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็ขึ้นตามแดน อ่าไฮนานี่เลยเนาะ อันนี้ก็เห็ด อ่า คนละสองฝากฝั่ง สองฝั่งเนาะ เห็ดเป็นสองตอน ไปพี่น้องเอ้ยย่างต่อเนาะ ย่างชมบรรยากาศทงไฮ่ทงหน้าพี่น้อง ส่วนนี้ก็สิมีอ่าใบไม้แบบ อ่าเขียวงามแดเพราะว่า ฮอดฤดูใบไม้โป่งแล้วเนาะ ช่วงหนึ่งหันฤดูใบไม้หล่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะฮ้อนแฮง อันนี้ยังโชคดีแต่ว่าอากาศร้อนแต่ว่ามี อ่าใบไม้มีห่มไม้เนาะให้ส้นให้เศร้า ป่ะพี่น้องตอนนี้สารพรกับสิพาพี่เนาะอ่าพี่น้องเลาะ อ่าสวนพุ่นแหละเนาะบัดนี้อยู่เทิงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่พี่น้อง จน จนเศร้าเนาะ จักซ้ำใดพี่น้องเอ้ย ความร้อน ย่างไกลเติบเนาะเพื่อย่างหอบ อ่าหอบหอบทงหน้า เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ขึ้นไปก่อนแล้วเนาะ โอ้ถือว่าเพิ่นไวแฮงพี่น้องเอ้ย ไวแฮงเนาะ ย่างนำเพิ่นจนบ่ทัน สารพรกสิถ่ายเป็นบักเป็นตอนเด้อให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ เพื่อว่าพี่น้องท่านใดที่แบบว่าอยู่ไกลเนาะอยู่เมืองนอกเมืองหน้าบ่อยู่ อ่าฝั่งไทยบ่หรือว่าอยู่ อ่าตัวเมืองเนาะ ตัวเมือง ดนๆเนาะเพื่อสิได้ไปสู่บรรยากาศหรือว่า เบิ่งวิวทงไฮ่ทงนาเนาะมื้อนี้ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง วิวทงไฮ่ทงนาพี่น้องเลย ช่วงนี้ก็ ดินก็ค่อนข้างซุ่มแน่อยู่ เพราะว่าฝนตกดีอยู่เนาะ ถือว่าฝนตกหลายเทื่อแล้วพี่น้องเลย แต่ก็บ่แห้งแล้งปานใดเนาะปีนี้ งัวควายก็พอได้อ่ากินน้ำกินในอยู่ แต่ละปีนี่อ่าอยากค่อนข้าง แบบแห้งแล้งหลายกว่านี้เนาะ แห้งแล้งหลายกว่านี้ วิววิวพี่น้องเลยเบิ่งวิวนำกันเนาะ ลมพัดเย็นเย็นพี่น้องเย็นสบายแฮง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหมักม่วงสักก่อนบัดนี้ ยังอยู่บ่หรือจังใดเนาะหมักม่วงนี่ หมักม่วงกะ สวนละต้นสองต้นพี่น้องเลย แต่ก่อนนี่เห็ดสวนเนาะเมื่อก่อนนี่เห็ดสวนกล้วย อ่าสวนกล้วยสวนบักม่วงเต็มอยู่พี่น้องเลย กะบางต้นก็ถึกดุดไปน้ำแน่แล้วเนาะ กับบางต้นก็ยังพอได้กินหมากอยู่ เดี๋ยวสวนบักม่วงพี่น้อง บักม่วงก็เป็นดอกน้ำ แล้วก็ สิสุกน้ำแล้วก็มีเนาะ ซ้ำว่าบักม่วงสามฤดูเลยได้พี่น้องเลยนี่นะ อ่ากินตลอดเนาะแต่ว่าย่ำแรงกับบ่ค่อยได้ อ่ากินบ่ค่อยเป็นแต่ว่า ยามนี้ก็ค่อนข้างเป็นหลายอยู่ ไปพี่น้องเลยย่างต่อ ผู้ลมหัวกุดพี่น้อง <laughs> ลมพัดเนาะ ไทยบ้านภาษาบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นลมหัวกุดเนาะ ไปตอนนี้ก็สิพาย่างไปหา เจ้าหน้าที่เพิ่นสะก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ย่างบ่ทันเพิ่นแล้วเนาะ ใบไม้เต็มเลยพี่น้อง เป็นช่วงฤดูใบไม้หล่นหากระเซ้าเนาะ ตอนนี้ก็ก้าวเข้าสู่ อ่าฤดูใบไม้ป่ง อ่าโอเคเนาะเดี๋ยวทางให้พี่น้องเบิ่งเติมอีก มาพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอด อ่า บอนหัวเขต เขตแดนเนาะ ทางอ้ายเพิ่นก็เฮ็ดเขตแดนตามหัวนี่ไปเลยพี่น้องเลย ส่วนบางนี้อ้ายเพิ่นก็สิเฮ็ดสวน อ่าเฮ็ดสวนเลี้ยงไก่เนาะเลี้ยงไก่ เลี้ยงงัว ไปพี่น้องไอ้ย่างต่อเนาะพอดีเมื่อกี้นี้มีสายเขา อยู่หน้าก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องแต่ว่า อ่าบ่ค่อยมีคน มาอยู่เนาะ ก็คือยังบ่ทันได้มีคนมาอยู่ประจำพี่น้องเลย กะเมื่อก่อน ถ้าเป็นเมื่อก่อนกะ นอนอยู่ไห่อยู่นาประจำเนาะแต่ปัจจุบันนี่กะ เที่ยวไปเที่ยวมาเพราะว่ามันก็บ่ใกล้กับเฮือนปานใด พี่น้อง ตอนนี้ก็มาเบิ่ง อ่าเขตแดนฝั่งเบิ่งเทิงอีกสักก่อนเนาะ ตอนนี้ตามหาเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่เห็นแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวมาเบิ่ง เขตแดนอีกก่อนเนาะ ถ้าว่าไม้เขตแดนไว้เพิ่นก็จะ อ่าฝัง ฝังเสาดินแบบนี้เนาะเพิ่นก็จะไม้เป็นตัวเลขไว้ แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดเนาะเพิ่นก็ใส่ อ่าคอมพิวเตอร์ยิงไปเลยเนาะยิงไปเลย พูดเลยเนาะเขตแดนก็ได้พี่น้องเลย ว้าตัวนี้ก็เหงื่อไหลเลยพี่น้องเลย ฮ้อนแห้งพี่น้องเลย เหงื่อไหลเลยเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้สาวลำพรกะ อ่าสี่ กลับบ้านก่อนพี่น้องเลยเพิ่นกะแทงให้แล้วแล้วแหละพี่น้อง จากสุดหลุมจนมาหอดเทิงเนาะ จังใดกะเมื่อนี้กะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเลยจังใดกะขอบบุญขอบคุณเนาะพี่นะที่ว่าพี่น้องเขามาเบิ่งมาชมหั่นแหละพี่น้องเลยแต่ต้นจนจบเนาะจังใดกะเบิ่งโฆษณาให้สาวลำพรเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กลับไปแล้วพี่น้องสบายดี